สถานที่ท่องเที่ยวฤดูหนาวในจังหวัดแพร่ค่ะทุกคน ที่นี่ไร่ปังปังค่ะ ขับรถไปตามถนนสายเอเชียไปทางอุตรดิตถ์ค่ะ นั่นก็คืออำเภอเด่นชัยจ้ะทุกคนค่ะ ก่อนออกแพร่แนะนำแวะเที่ยวไร่ปังปังค่ะ ที่นี่มีจำหน่ายกาแฟและ signature ของเขาก็คือ มีแกะให้เข้าชมจ้าผู้ใหญ่ แปดสิบ บาท และมีอาหารแกะอยู่ที่ สามสิบ บาทนะคะ มาไร่ปังปังเราก็ต้องไม่พลาดที่จะต้องเข้าชมแกะนะคะทุกคน แกะของเขาคือเยอะมากๆเลย แล้วก็น่ารักทุกตัวเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปที่ไร่ปังปังต้องให้อาหารแกะด้วยนะคะ สามสิบ บาทเองค่ะ แล้วเราก็จะได้ถ่ายรูปกับแกะสวยๆแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ นอกจากถ่ายรูปกับแกะแล้วนะคะ ตรงโซนดอกไม้ไร่ปังปังฟาร์มตรงนี้ค่ะ เข้าชมฟรีได้เลยนะคะ เดินได้เลยทุกคนไม่ต้องเสียค่าบริการค่ะ ตรงบริเวณนี้เขาจะประดับตกแต่งไปด้วยร่มสีสวยงามต่างๆมากมายเลยค่ะ ทางเดินก็จะเป็นไม้ประมาณนี้เลยนะคะ บรรยากาศสไตล์ทุ่งหญ้าค่ะทุกคน เดินไปก็เพลินไปค่ะ ลืมร้อนหมดเลยค่ะ แนะนำว่ามาไร่ปังปังฟาร์มไร่นี้ต้องมาตอนเช้านะคะทุกคน เพราะว่าถ้ามาตอนบ่าย อืม อาจจะร้อนได้เลยนะคะ มุมนี้ก็จะมีบอลลูนใหญ่แบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ อยากจะถ่ายรูปกับบอลลูนไร่ปังปังก็ได้เลยนะคะ สีสันของร่มคือสวยแสบตาไม่แพ้บอลลูนเลยค่ะทุกคนค่ะ ที่จอดรถก็เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นถนนสายเอเชียนั่นเองค่ะ มาแพร่อย่าลืมแวะไร่ปังปังนะคะทุกคน หนาวนี้เที่ยวแพร่กันค่ะ วันนี้เราขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ